ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดินทางมาที่สำนักสงฆ์วังบัวแดงนะครับ พื้นที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่ในป่านะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ นะถึงแล้วนะครับ
ไงเรา
ประกอบกันเองนี่แหละครับอาจารย์
อ๋อ ประกอบกันเองกันเนาะ
แม่นประกอบจุฬานี่แหละ
โอ้
นั่นแหละเออตำแหน่งนั่นแหละ อ่าชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ประกอบสำเร็จมานะครับ มาถึงแล้วก็ตั้งติดใช้งานได้เลยนะครับ เป็น ลิเธียมนะครับร้อยแอมป์ของ แอล วี Topsun นะครับ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ตัวแบตเตอรี่ ตัวอินเวอร์เตอร์ นะครับ เป็น Max Sky นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ประกอบ built-in มาจากร้านเรียบร้อยนะครับ มีปลั๊กพร้อมใช้นะครับ เบรกเกอร์ เอ ซี in นะครับ กรณีต่อไฟฟ้าหรือเครื่องปั่นไฟนะครับ เอ ซี out นะครับ จ่ายไฟไปใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ เพิ่มพัดลมระบายอากาศนะครับ แล้วก็ตะแกรงกันจิ้งจกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็ โจทย์หลักการใช้งานก็จะเป็นงานเน้นกลางวันนะครับ พวกพัดลม เครื่องซักผ้านะครับ กระติกน้ำร้อนนะครับ ไว้ชงกาแฟ ก็ตู้เย็น หก คิว นะครับ หลอดไฟนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ประมาณนี้นะครับ โหลด ที่ใช้งานนะครับที่ ตัวรางเรียวนะครับ กับเม L feed metal sheet นะครับ ยึดครบเรียบร้อยนะครับ รอขึ้นแผ่น แผ่นตัวนี้เป็น จินโกะนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ หกแผ่น ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ ขึ้นไปได้ห้าแผ่น จินโกะนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ แท้เทียวัตต์นะครับ เดี๋ยวอยู่แผ่นหนึ่งบนรถเนี่ยครับ อ่ะฝนตกเลยนะครับ ตัวแผ่นหกแผ่นนะครับ วางเรียงเรียบร้อยนะครับ จินโกโซล่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ แผงยกลอยนะครับ ให้ลมโฟได้แล้วก็ใบไม้ลอดผ่านได้เลยนะครับ เวลามีใบไม้ร่วงลงมา บรรยากาศ อยู่หลังวัดนะครับ หลังวัดมีน้ำตกเล็กๆด้วยนะครับ น้ำใสเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่น อยู่ในพื้นที่อำเภอโขงเจียมนะครับ
ทำหุ่นมาตัวนี้ เอาพ่อพ่อพ่อพอแล้วพอแล้วแต่สอน
งานหลอดไฟกับงานปลั๊กนะครับ
ก็มันยาวกว่ามันสิอยากบอกเขามันตึง
<laughs> ติดหลอดเดียว
นี่
อ้าวติดสองหลอดจบ
ฟ้าไงฟ้าฟ้า
ปิดแล้วนุเช็ค โอเค ตัวแผ่นอยู่บนหลังคานะครับหกแผ่น กินโกโซล่านะครับ แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ Max Sky ก็ใช้ในวัดนะครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นงานติดตั้งที่รองรับ ตู้เย็น หก คิว เครื่องซักผ้านะครับ กระติกน้ำร้อนชงกาแฟหลอดไฟพัดลม ก็เน้นโหลดกลางวันนะครับเน้นโหลดกลางวันกลางคืนก็มีแค่พัดลมแสงสว่างตู้เย็นแค่นั้นนะครับก็ ส่งงานเลยนะครับส่งงานเลย ที่สำนักสงฆ์วังบัวแดงอำเภอโขงเจียมนะครับ อุบลราชธานี เบอร์ติดต่อฝากไว้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า Sattra Ubon Solarcell นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มที่เราติดตั้งไว้นะครับที่นี่จะมีบาดาลอยู่สองบ่อ มีโซลาร์เซลล์อยู่สองชุดนะครับชุดละสามแผงสูบน้ำใช้ภายในวัดนะครับ รถสปริงเกอร์ ต้นไม้ด้วยนะครับ